นี่คือคราฟต์เบียร์ตัวแรกของพิษณุโลกนะครับนี่ชื่อ เดี๋ยวรู้ว่าจะมีอะไรที่ present พิษณุโลกบ้างนะครับ ตรงปก
แล้วคดีมันก็ เงียบๆแล้วก็แค่ปรับ แต่โทษทางอาญานี่ไม่มีเลย ที่มีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่การงานกับคนธรรมดาทั่วๆไปมันช่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ที่ศาลรัฐธรรมนูญ กลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบัน หรือปภส.นำโดยนายทรงชัยเนียมหอม ประธานกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบัน และนางแน่งน้อยอัศวกิติกร ประธานกลุ่มศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดทางสังคมออนไลน์ หรือสชอ.เดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยประเด็นนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรได้โพสต์ข้อความพร้อมกับกระป๋องเบียร์ครับท้องถิ่นจังหวัดพิษณุโลกจนกลายเป็นประเด็นที่สังคมตั้งคำถามว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายมาตรา 32 พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ยังไม่มีความคืบหน้าโดยทางกลุ่มได้ยื่นหนังสือผ่านนางสาวศิริยาหอมสุวรรณผู้อำนวยการสำนักบริหารกลางสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญภายในห้องสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
เคยมาดำเนินการยื่นต่อศาลท่านให้ท่านได้นำเข้าพิจารณานะครับ เนื่องด้วย ความตามที่ข้าระบุมาทั้งหมดแล้วนั้นนายปฏิพัฒน์สันติพาดากระทำการให้ตนเองอยู่เหนือกฎหมายรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยรองรับ ใช้สิทธิพิเศษของตนเองเป็น อันเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเหนือผู้อื่น ไปใช้ในทางที่ผิด คือโฆษณาประชาสัมพันธ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นการกระทำละเมิดต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 หมวด 4 หน้าที่ของปวงชนชาวไทย มาตรา 50 บุคคลมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด นะครับ ตรงนี้เขาละเมิดศาลละเมิดต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย โดยตรงนะครับ เราเลยเอาผิดในส่วนของรัฐธรรมนูญนะครับ แต่ส่วนกฎหมายอาญาทางป้าน้อยได้ดำเนินการแล้ว ในส่วนของความผิดทางของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็วันนี้ก็ได้ถือโอกาสนะครับ ในการมาดำเนินการร้องให้ศาลมีคำวินิจฉัยครับผม
คุณโอม
ด้านนางแน่งน้อยกล่าวว่าตนเป็นคนแจ้งความดำเนินคดีกับนายปฏิพัฒน์ที่สาธารณสุขจังหวัดแต่คดีก็เงียบๆในที่สุดนายปฏิพัฒน์ก็ยอมเสียค่าปรับโทษทางอาญาไม่มีซึ่งผิดกับบุคคลทั่วๆไปเช่นดาราที่ต้องมีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ที่พิษณุโลกไม่มีมีแค่สาธารณสุขจังหวัดปรับเสร็จก็จบเรื่องไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนกับว่าชีวิตของคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานกับคนธรรมดาทั่วๆไป มันช่างต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าบุคคลธรรมดาทั่วๆไปโทษจะเป็นอย่างไร คงไม่ใช่แค่ปรับแล้วปล่อย
พี่นางน้อยเองเป็นคนแจ้งความดำเนินคดี แต่เราไปแจ้งที่สาธารณสุขจังหวัด แล้วคดีมันก็ เงียบๆแล้วก็แค่ปรับ แต่โทษทางอาญานี่ไม่มีเลย ซึ่งผิดกับ บุคคลทั่วๆไปอย่างเช่นอินฟลูเอนเซอร์เป็นดาราหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เขาจะต้องมีตำรวจ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ที่พิษณุโลกไม่มีค่ะ มีแค่สาธารณสุขจังหวัด ปรับเสร็จจบเรื่องค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ซึ่งมันเหมือนกับว่า ชีวิตของคนที่มีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่การงานกับคนธรรมดาทั่วๆไป มันช่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาทั่วๆไป
ใช่ถูกต้องครับ
โทษจะเป็นอย่างไร คงไม่แค่ปรับและปล่อยค่ะ
อย่างไรก็ตามครับในวันนี้เวลา 13:30 น.ทางกลุ่มจะพาอดีตสสก้าวไกลเดินทางไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติถนนพระราม 1เพื่อฟ้องร้องนายปดิพัทธ์ สันติภาดาในคดีหมิ่นประมาทด้วย
นี่คือคราฟต์เบียร์ตัวแรกของพิษณุโลกนะครับนี่ชื่อ เดี๋ยวรู้ว่าจะมีอะไรที่ present พิษณุโลกบ้างนะครับ ตรงปก